Used to be the latest technology on China's roads. But now, hundreds of these models lie forgotten in a giant clearing, lost to waves of new and improved.
ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลาแรกปี 2 ปีที่รถยนต์ไฟฟ้าเริ่มที่จะก้าวเข้ามาในบ้านเรา ในช่วงที่แอตโต้3คนไปต่อแถวกันเยอะๆ คิดว่า ทุกคนน่าจะเชื่อว่าไม่มีใครคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ในเรื่องราวของการระส่ำทั้งเรื่องอะไหล่แล้วก็บริการหลังการขาย คอมเมนต์ในช่อง YouTube หลายๆช่องก็เริ่มที่จะไปในทิศทางเดียวกันว่าคนเริ่มที่จะกลัวรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารวบรวมเหตุผลที่ช่วงนี้เปรียบเสมือนเป็นฝันร้ายของรถยนต์ EV ที่อาจจะไม่ได้ไปต่อนะฮะ หรือว่าเป็นเรื่องราวเหตุผลที่ปี 2025 เนี่ยจะเป็นปีแห่งฝันร้าย
Or key point.
ของรถยนต์
China has battery, China has
EV ทั้งในทั่วโลกหรือว่า บ้านเราหรือไม่นะ
ore, lithium ore,
ครับจะเห็นได้ว่าอย่างข่าวเนต้าหรือว่า
and the entire value
BYD ที่เริ่มที่จะมีการขาดแคลนอะไหล่เนี่ยมันจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดวิกฤตรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก รวมถึงบ้านเราพร้อมทั้งเราจะมาวิเคราะห์ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาชั่วคราว หรือจะเป็นปัญหาเรื้อรังที่จะทำให้ EV ถึงคราวล่มสลายจริงๆกันนะครับ เหตุผลแรกที่เราไปสรุปมาให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะก็คือในเรื่องราวของกำแพงเทคโนโลยีในขณะนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นฝันร้ายของรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2025 ก็ได้ ตรงนี้หมายความว่าอย่างไร ช่วงนี้เนี่ยระยะการชาร์จหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับระยะทางวิ่งเริ่มที่จะ
That we based on
ถึงทางตันแล้วหรือเปล่านะฮะท่านผู้
much more powerful, robust batteries, but
ชม เพราะว่า หลังๆมาเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นการอัปเดต
critically with super fast charging that basically gives you
ระยะการชาร์จก็เริ่ม ที่จะประมาณ 600-700 กิโลนะฮะแล้ว
the same amount of
ก็
range or power in 5 minutes
ในเรื่องราวของระยะ เวลาในการชาร์จก็
at the same time it takes to
อยู่ราวๆ
charge a gasoline car.
10-15 นาทีนะฮะถึงแม้ค่ายจีน
So it's a whole new suite of tech and infrastructure that
จะมี การ ออกระยะการชาร์จใช้เวลาประมาณ 5 นาที
BYD is banking on to really accelerate the sales of its
แต่ก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีในการใช้ การชาร์จ ประมาณ 800-1,000 โวลต์
fully electric EVs,
นะฮะ
particularly as it made upgrades to its
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ จะเป็นอุปสรรคในการที่จะขยายสถานีชาร์จให้รองรับถึงขนาด
plug-in hybrid.
800-1,000 โวลต์นั่นเองนะครับ ประกอบกับแบตเตอรี่ solid state ที่ค่ายจีนหลายๆค่ายเนี่ยบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เช่นค่าย MG นะฮะเมื่อตอนต้นปีเนี่ยเขาก็บอกว่าแบตเตอรี่ solid state นั้นสำเร็จแล้วถึงแม้ค่าย MG จะบอกว่าเป็นแค่กึ่ง solid state แต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นคนใช้นวัตกรรมแบตเตอรี่กึ่ง solid state ตรงนี้เท่าไหร่เลยนะครับ ทางด้านสื่อต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะมาตีข่าวถึง Tech Wall ของเทคโนโลยีจีนประมาณ 600 กิโลเมตร ว่ามันเริ่มที่จะถึงทางตันแล้วหรือเปล่านะฮะเพราะว่าทั้งเทคโนโลยีการชาร์จ แล้วก็ระยะเวลาการชาร์จมันก็เริ่มที่จะนิ่ง ๆ ไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีข้อมูลเสริมด้วยว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในจีนเนี่ยเริ่มที่จะพัฒนาช้าลงนะฮะตรงนี้หมายความว่าอย่างไร เขาบอกว่าความหนาแน่นพลังงานเพิ่มเพียงปีละ 5%ในช่วงหลังนะครับ แต่ว่าในระยะแรกๆเนี่ยในช่วงตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2022 เนี่ยเขาจะเพิ่มปีละ 10-15% นะฮะ แต่ว่าในปีหลังๆเนี่ยเริ่มเพิ่มที่จะ 5% เท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกเหมือนกันนะฮะว่าทั้งแบตเตอรี่ solid state ที่ค่ายจีนก็ยังไม่สามารถพิชิตได้นะฮะ แล้วก็เจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็เริ่มที่จะพัฒนาช้าลง โดยเฉพาะแบตเตอรี่ solid state แบตเตอรี่ของ CATL แล้วก็ NIO เนี่ยเขาบอกว่าก็ออกล่าช้ากว่าแผน 3-5 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ โดย CATL เขาเคยแจ้งว่ามันเกิดจากปัญหาเสถียรภาพของวัสดุแล้วก็ต้นทุนอีกด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้นทุนผลิตเนี่ยมันจะสูงกว่าลิเธียมไอออนถึง 8 เท่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุผลของค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ก็เลยทำให้ CATL เนี่ยออกแบตเตอรี่ solid state เนี่ยช้ากว่ากำหนดไว้มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลแรกที่เราสรุปมาให้ท่านผู้ชมฟังถึงกำแพงเทคโนโลยีที่เริ่มจะนิ่ง แล้วก็จะเริ่มก้าวต่อไปช้าลงนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยสังเกตเหมือนเราบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องกำแพงเทคโนโลยีที่เริ่มจะตันๆในประเทศจีนแล้วนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือสงครามราคาในจีนเนี่ยมันส่อทำให้สต็อกของหลายๆค่ายเนี่ยล้นออกมานะแล้วก็ทำเอาบรรดาหลายๆค่ายเนี่ยแบกรับต้นทุนมหาศาลจนสู้ไม่ไหวนะฮะคล้ายๆกับเนต้าบ้านเราแรกๆก็มาแข่งกับทางด้าน BYD อยู่ดีๆนะฮะหลังๆไม่ไหวนะฮะสายป่านไม่ยาวก็ทรุดลงไป ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาของรถยนต์ไฟฟ้าจีนหลายๆค่ายที่ทำสงครามราคากันเองจนสต็อกมันล้นเหลือออกมาเลยนะครับ ซึ่งมีข้อมูลเสริมตรงนี้ว่าสต็อกรถใหม่ในจีนล่าสุดเนี่ยแตะ 2.5 ถึง 3 ล้านคันแล้วนะครับ ใน quarter ที่ 1 ของปี 2024 จากที่เราได้ข้อมูลมา คิดเป็นระยะเวลาการจัดเก็บสต็อกเฉลี่ยถึง 60 ถึง 90 วัน สูงกว่าเกณฑ์สุขภาพธุรกิจทั่วไปที่น้อยกว่า 45 วันนะฮะประมาณว่าจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ารถใหม่ในจีนเนี่ยเริ่มที่จะแตะ2ล้าน5ถึง3ล้านคันแล้วนะครับใน quarter ที่ 1 ของปี 2024 แล้วก็รวมถึงระยะเวลาที่จัดเก็บสต็อกเข้ามาในธุรกิจของรถยนต์ไฟฟ้าหลังจากที่มีสต็อกล้นเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มที่ต้องใช้เวลาประมาณมากที่สุดถึง 90 วันกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วตรงนี้เขาบอกว่ามันสูงกว่าเกณฑ์สุขภาพธุรกิจทั่วไปที่น้อยกว่า 45 วัน ซึ่งตรงนี้ในสื่อบอกว่ามันส่อเค้าว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าค่ายรถยนต์ในจีนกว่า 40% เลยนะฮะเรียกว่าเกือบที่จะครึ่งหนึ่งมีกำลังผลิตล้นไปถึง 30% เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันรวมทั้ง BYD แล้วก็ตัวอย่างจริงอย่างค่าย NIO ล่าสุดต้องลดราคาถึง 20% พร้อมเสนอส่วนลดดอกเบี้ย 0% หลังสต็อกรวมมูลค่าสูงกว่า 50,000 คันนะฮะแล้ว BYD ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่เราทำไปหลายๆคลิปแล้ว BYD ตอนนี้กำลังเจอปัญหารถค้างสต็อกหลักล้านคันกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หนักอกหนักใจพอสมควร โดยมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับว่าสต็อกรวมในประเทศจีนเนี่ยใน quarter ที่ 1 ปี 2023 นะฮะมี 1.8 ล้านคัน แต่พอมาใน quarter ที่ 1 ปี 2024 เนี่ยเขามีถึง 3.2 ล้านคันนะฮะรวมๆทุกๆค่าย ซึ่งก็เกิดการเปลี่ยนแปลงถึง 78% กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วข้อมูลตรงนี้ยังบอกด้วยว่ากำลังผลิตที่ไม่ได้ใช้หมายถึงว่ารถที่ผลิตขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ขายเนี่ยใน quarter ที่ 1 ปี 2023 มีอยู่ 25% แต่ quarter ที่ 1 ปี 2024 มีเพิ่มไปถึง 42% นะการเปลี่ยนแปลงถึง 68% เลยทีเดียว แล้วก็จำนวนค่ายรถยนต์ EV ที่ขาดทุนในประเทศจีนใน quarter ที่ 1 ปี 2023 มี 18 แบรนด์ ใน quarter ที่ 1 ปี 2024 เพิ่มขึ้นถึง 32 แบรนด์กันเลยทีเดียวนะครับ การเปลี่ยนแปลงถึง 78% แล้วก็ระยะเวลาสต็อกเฉลี่ยเนี่ยใน quarter ที่ 1 ปี 2023 ใช้เวลาสต็อก 45 วัน แต่ว่าในปี 2024 quarter ที่ 1 ใช้เวลาเฉลี่ยถึง 85 วันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในการเก็บสต็อกสำหรับทุกๆค่ายเนี่ยโอ้โห 85 วันถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงถึง 89% กันเลยทีเดียว นั่นก็หมายความว่าการที่ EV หลายๆค่ายเนี่ยทำสงครามราคาเริ่มที่จะส่งผลกับสต็อก โดยเฉพาะระยะเวลาสต็อกเฉลี่ยในทุกๆค่ายรวมกันนะฮะเขาบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงถึง 89% กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ใช้เวลาในการสต็อกอะไหล่เฉลี่ยแล้ว 85 วันกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นข้อ 2 นะฮะคือค่ายจีนเนี่ยไม่รู้เขายังไงเขาแข่งกันจนตายกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียวนะข้อ 2 ก็คือสงครามราคาที่ทำให้สต็อกมันล้นออกมาจนแบกต้นทุนมหาศาลไม่ไหวนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 ที่เราไปรวบรวมมาจะเห็นได้ว่ามันเป็นปัญหาในประเทศไทย แล้วก็รวมถึงในประเทศจีนหรือว่าในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะครับ ก็คือบริการหลังการขายที่กำลังจะแย่ลงเรื่อย ๆ เมื่ออะไหล่ตามไม่ทันแล้วก็ช่างเนี่ยส่อแววที่จะขาดแคลนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลจาก China Automobile Dealer Association นะครับว่าอัตราส่วนอะไหล่ต่อรถ EV ในจีนเนี่ยมันเปรียบเทียบอยู่ที่ 1 ต่อ 15 คันในขณะนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ 1 ต่อ 8 คันนะฮะเรียกว่ารถ EV 15 คันเนี่ยจะมีอะไหล่อยู่ประมาณ 1 คันนั่นเองนะฮะก็ยังถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนั่นเอง ส่วนเรื่องต่อมาก็คือการรออะไหล่ชิ้นส่วนสำคัญ เช่นแบตเตอรี่หรือมอเตอร์นะฮะในที่นี้เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 45 ถึง 60 วันในการรอตรงนี้ข้อมูลมาจาก JD Power China ปี 2024 และที่สำคัญก็คือช่างซ่อมรถยนต์ EV ที่ผ่านการรับรองนะฮะมีเพียง 120,000 คนทั่วประเทศเท่านั้นนะฮะขณะที่รถยนต์ EV ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันในประเทศจีนมีถึง 20 ล้านคัน ซึ่งเขาก็บอกว่าช่างแค่ 120,000 คนเนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะรองรับรถยนต์ EV ในประเทศจีนถึง 20 ล้านคันนะฮะถ้าจะมาเปรียบเทียบกับบ้านเราอย่างค่ายล่าสุดที่เกิดปัญหาก็คือค่ายเนต้าจนค่ายรถยนต์หรือว่า dealer เนี่ยต้องไปจ้างวานร้านอิสระด้านนอกให้มาช่วยบริหารในการซ่อมแซมกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าช่าง EV ในประเทศไทยเนี่ยไม่เพียงพอประมาณเหมือนประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายหรือว่าการรออะไหล่รวมถึงช่างเนี่ยก็ต่างที่จะประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะฮะและตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นของสื่อต่างประเทศที่มองว่า EV อาจจะมีสะดุดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าในเรื่องราวตรงนี้ก็ได้นะฮะซึ่งอาจจะทำให้คนที่จะมาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าลังเลเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ ปัจจัยต่อมาที่ทำให้มีผลกระทบเสี่ยงกับรถยนต์ไฟฟ้าที่สื่อเขาเล่าให้ฟังนะฮะก็คือในเรื่องราวของแร่ที่ชื่อว่าแรร์เอิร์ธต่างๆนานาที่เอาไว้ทำรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในสื่อเขาบอกว่าจีนเนี่ยเปรียบเสมือนโอเปกของแร่แบตเตอรี่กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งจีนเนี่ยสามารถกลั่นลิเธียมได้ประมาณ 60% โคบอลต์ 77% แล้วก็แรร์เอิร์ธต่างๆถึง 95% จุดอ่อนในเรื่องนี้ก็คือ 80% เนี่ยแร่ธาตุที่เป็นแร่ดิบ เช่นลิเธียมดิบหรือว่านิกเกิลนะฮะเขาต้องนำเข้าจากออสเตรเลีย 50% แล้วก็ชิลี 30% รวมถึงโคบอลต์ที่คองโกถึง 70% นะครับซึ่งสื่อเขาบอกว่าหากประเทศเหล่านี้เนี่ยขึ้นภาษีส่งออกหันไปขายให้สหรัฐแล้วก็ยุโรปจีนก็จะขาดแคลนทันทีนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สื่อเขาเล่าให้เราฟังนะฮะซึ่งสรุปได้ว่าการปิดกั้นจีนเนี่ยอาจจะเกิดจากสหรัฐก็ได้ที่รวมพลังกับพันธมิตรเพื่อยึดเหมืองแร่ยุทธศาสตร์เพื่อตัดกำลัง EV จีนโดยใช้ทั้งกฎหมายการทูตข้ออ้างที่สหรัฐนั้นเขาชอบทำอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่แค่แกล้งแต่คือศึกตัดเชือกชิงความเป็นเจ้าแห่งอนาคตนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจว่าสหรัฐจะบ้าดีเดือดทำแบบนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ในสื่อนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงที่อาจจะส่งผลกระทบให้กับรถยนต์ไฟฟ้าจีนก็ได้ถ้าเกิดสมมุติสหรัฐเขาเข้าสกัดไปที่ประเทศออสเตรเลียชิลีหรือว่าคองโกซึ่งสหรัฐส่วนมากก็จะพยายามกดดันประเทศเหล่านั้นที่เป็นคู่ค้าประเทศจีนอยู่แล้วด้วยนะครับ มาถึงแนวคิดด้านบวกหรือว่ามุมมองด้านบวกที่สื่อเขาเล่าให้ฟังนะฮะในเรื่องแรกก็คือกำแพงเทคโนโลยีนะฮะเขาก็บอกว่ามันก็ดีเหมือนกันมันจะเป็นตัวกระตุ้นนวัตกรรมข้ามขอบเขตนะฮะซึ่งเขาบอกว่าความล่าช้าของแบตเตอรี่ solid state เนี่ยทำให้จีนหันมาลงทุนหนักกับแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมากขึ้นนะครับเรียกว่าถึงแม้จะไม่ผลิตแบตเตอรี่ solid state สำเร็จนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็มีการผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนแทนนั่นเองนะครับซึ่ง CATL เนี่ยเขาเริ่มผลิตแล้วราคาถูกกว่าลิเธียมถึง 30% กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดเจ้ารถอย่าง byd Seagull เนี่ยก็ใช้แบตเตอรี่โซเดียมไอออนแล้วก็สามารถผลิตได้ถูกกว่าค่ายญี่ปุ่นเป็นอย่างมากนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนซึ่งถูกกว่าราคาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถึง 30% และเขายังบอกว่ามันครอบคลุมรถ EV ราคาประหยัดของเขาซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็อุปสรรคเกี่ยวกับระยะชาร์จที่สามารถวิ่งได้เพียง 600 กิโลเมตรไม่เพียงพอ เขาก็บอกว่าเขาก็มีการพัฒนาระบบแบตเตอรี่ swap หรือว่าสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ 3 นาที หรือว่า NIO ที่สร้างสถานี swap แบตเตอรี่ถึง 2,300 แห่งในจีน ซึ่งสามารถลดปัญหาเกี่ยวกับเวลาในการชาร์จได้จริงนะฮะ ซึ่งในสื่อนี้เขาบอกว่าถึงแม้จะมีกำแพงเทคโนโลยีมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นนวัตกรรมให้ข้ามจุดตรงนี้ไปได้ แล้วก็ทำให้จีนเนี่ยสู้กับอุปสรรคตรงนี้แล้วก็ผ่านไปได้นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองแนวบวกด้านแรกที่เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยเขาก็พูดถึงสงครามราคานะฮะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ทำให้สต็อกนั้นล้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นโอกาสเหมือนกันที่จะ restart อุตสาหกรรมใหม่กันเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าสื่อในจีนเนี่ยมองค่อนข้างบวกนะฮะเขาบอกว่าสต็อกล้นมันก็ดีเหมือนกันที่ช่วยทำให้วัตถุดิบต่างๆนานานั้นถูกลงนะฮะแล้วเขาก็บอกว่ามันก็เป็นผลดีเกี่ยวกับตลาดรถยนต์มือสองด้วยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าสงครามราคาหรือว่าปัญหาสต็อกล้นเนี่ยมันจะเป็นตัวคัดกรองทางอุตสาหกรรมอีกทีนะฮะเขาบอกว่ามันจะทำให้เหลือเพียงผู้เล่นที่มีศักยภาพอยู่ในตลาดเท่านั้นนะฮะเรียกว่าถ้าค่ายไหนอ่อนแอคุณก็ต้องแพ้ไปนะฮะเหมือนกับ iPhone ที่ฆ่าโนเกียอะไรทำนองนี้นะฮะหรือว่าเนต้าที่กำลังจะระส่ำในปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะคัดกรองด้วยตัวมันเองนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองบวกเกี่ยวกับสงครามราคาในประเทศจีน ที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งนะครับ เรื่องราวต่อมาก็คือบริการหลังการขายที่ไม่ค่อยดีนะฮะเขาบอกว่าก็มีการปฏิวัติวงการซ่อมด้วยระบบ AI นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าอะไหล่ที่ขาดแคลนตรงนั้นเนี่ยมันก็ผลักดันนวัตกรรม 3D Printing อะไหล่เฉพาะหน้านะฮะเรียกว่าเขาก็พยายามใช้นวัตกรรมมาช่วยเหลือเกี่ยวกับอะไหล่เหมือนกันแล้วก็ Alibaba Cloud นะฮะเขาก็บอกว่ามันก็จะสร้างระบบ EV Doctor วิเคราะห์อาการรถผ่านแอปได้นะฮะเรียกว่ามีความแม่นยำถึง 92% นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองบวกเกี่ยวกับบริการหลังการขายที่สื่อเขาบอกว่ามันอาจจะปฏิวัติวงการซ่อมของรถยนต์ EV จีนด้วย AI ก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านมุมมองบวกในแง่ของ แรร์เอิร์ธนะฮะหรือว่าแร่ธาตุที่สำคัญเนี่ยเขาก็บอกว่าแม้ว่า แรร์เอิร์ธเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากๆโดยเฉพาะในชิ้นส่วนมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะแต่เขาบอกว่าหลายๆบริษัทก็กำลังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีที่จะลดการพึ่งพาเกี่ยวกับ แรร์เอิร์ธนะฮะเพื่อที่จะประเทศจีนก็จะสามารถลดการพึ่งพาได้นะฮะอย่างเช่นมอเตอร์ที่ไร้แม่เหล็กถาวรนะฮะหรือว่าแบตเตอรี่ LFP ที่ไม่พึ่งลิเธียม Heavy Supply Chain เดิมนะครับเรียกว่าเขาก็จะพยายามที่จะหนีกฎเกณฑ์การใช้ Supply Chain เดิมๆเพื่อลดความเสี่ยงจากการผูกขาดนั่นเองนะครับหรือว่าสงครามทรัพยากรได้ในอนาคตนะฮะที่อาจจะโดนอเมริกาเนี่ยมากีดกันทางจีนก็เตรียมตัวไว้อยู่แล้วโดยเฉพาะ แรร์เอิร์ธที่มีบทบาทของมอเตอร์และเขาก็จะใช้มอเตอร์ไร้แม่เหล็กถาวรหรือว่าแบตเตอรี่ LFP ที่ไม่พึ่งลิเธียม heavy ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาฝากไว้ประมาณนี้ท่านผู้ชมไว้พิจารณานะว่าประเทศจีนกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ดูแล้วเริ่มที่จะแผ่วมากๆเนี่ยจะสามารถรอดอยู่ในตลาดได้หรือไม่นะฮะก็ให้ท่านผู้ชม ช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็พิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมด้วยนะฮะแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยก็ต้องนับถือในศักยภาพเทคโนโลยีของคนจีนนะฮะว่าคนจีนสามารถพัฒนาเทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆติดอยู่เรื่องเดียวก็คือวินัยแล้วก็พฤติกรรมบางอย่างของคนจีนเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะมันก็เลยมีผลกระทบทำให้ค่ายจีนหลายๆค่ายเนี่ยต้องระส่ำเพราะว่าวินัยในระบบการเงินของจีนไม่ค่อยดีนั่นเองนะฮะแล้วก็ล่าสุดเรื่องสงครามราคาจนมาถึงทำให้สต็อกเนี่ยมีปัญหานะฮะก็เกิดจากค่ายจีนแข่งกันเองอีกเช่นกันนะฮะที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือการแข่งขันที่รุนแรงเกินไปในประเทศจีนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารยานยนต์มาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ